ดูเป็นไงวะ คอมของน้าอู๊ดผมเองนะนานี่เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงนะแป๊บนึง ดู เดี๋ยวผมปรับเป็นแนวนอนให้นะครับ แป๊บเอา ดู เป็นไง สิ่งที่ผมตัดต่อมา อาจจะมองไม่ค่อยชัด นะครับ เพลงมองมองมามองบนฟ้านะครับ ดู โอ้ เท่เลยครับตัดต่อมาเองกับมือ ทำมาเองกับมือด้วย ได้ทุกอย่างมาเองกับมือครับ มองมองมามองบนฟ้ามองสิมีดวงดารามีดวงชะตาคอยส่งยิ้มมาบอกเกมมาครับนี่ของผมนะครับไม่ใช่ของน้องทับทิมนะครับ น้องทับทิมผมไม่ได้เอามาทีนะครับ ผมก็พยายามจะบอกน้องทับทิมมาส่งแต่น้องทับทิมไม่ส่งให้นะครับมาครับ ที่จริงเนี่ยผมอยากให้น้องทับทิมส่งมาครับผมมาครับนะจะได้ตัดต่อให้แต่น้องทับทิมไม่ยอมส่งนะครับ จะได้ตัดต่อคลิปให้บอกอยากตัดต่อมากแต่ไม่ยอม งั้นก็มาดูต่อกัน โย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  ไม่ใช่แฟนผมนะครับมีแต่คนว่าผมเขาเป็นแฟนผมนะครับ โอ้โหขาวมากเลยทุกคน
จะลับเลือนลางแสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรักให้เรานั้นรักกันเนิ่นนานปี
เอา โอเค แป๊บแป๊บแป๊บนะครับเดี๋ยวไปที่ช่อง ผมบอกก่อนแป๊บนึง นี่ดู อันนี้น้องทับทิมผมทำให้นะครับหรอแต่น้องทับทิมเขาเขียนผิด ก็ไปเขียนว่า ใบเป็น เนี่ย ไม่ดูเห็นไหมเขียนผิดไปเขียนรอเรือนะครับ เขียนรอเรือเขียนรอเรือน้องทับทิมเขียนผิดนะ โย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  เจ็บ ตกครับทุกคนตก สะดุดขา สะดุดนะเห็นไหม มองมองมามองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงชะตา ยิ้มมาบอกเธอมา มองมองไปมองบนฟ้าอะไร
อีกไปนานฟ้าขอแสงเป็นประกาย
ไม่ว่างไม่ว่าง อะไรครับ อะไรครับคุณอุ๊ดแมนยู ไม่กินไม่หิว ทำคลิปอยู่ไม่ว่าง อะไรครับคุณอู๊ด ไม่ดูดีกว่า ไปแล้ว โอ้เสียงสะท้อน ไปก่อนแล้วทุกคน มีดวงดาวละ ใครกันเนี่ย ช่องไหนครับทุกคน ผมยังยกไม่ไหวเลยโคตรหนัก ปิดประมาณนี้ ต้องปิดละ เฮ้ยกลับไปช่อง หยุด ขอกลับไปช่องผมนะ เหนื่อย นะครับขอเปิดเสียงก่อน กลัวน้องๆจะไม่ได้ยิน แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้โน้ตหนึ่งนะ เมื่อกี้ทุกคนยังฟังไม่จบนะครับนะผมเรียก ยังฟังไม่จบ งอ ดูผู้ติดตามผม ดู แค่6คนเอง แล้ว6คนเองทุกคนดู6คนช่วยติดตามหน่อยนะคะขอร้องเถอะ ดูคนกดไลค์ก็ตั้งศูนย์ ไม่มีใครกดไลค์ผมเลย ใจร้าย โย ทุกคนยังดูไม่จบนะครับ ผมจะให้ดูทุกคลิปที่ผมลงมา
มองมองมามองบน
อ้าว ออกเข้าใหม่เข้าใหม่ เข้าใหม่ครับโทษผิดพลาด หาท่านโขนอยู่พอดีแล้วทุกคน โอ้ต้องหาท่านโขนอีกแล้ว มองมองมามองบน เดี๋ยวผมอยากฟังเพลงไอ้นี้ทุกคน แป๊บนะครับ อ๋อ แป๊บนึงครับ อ๋อ เพอเว้น แป๊บนึงครับ ขอหาบอล นี่ครับ กดค้นหา นั่นนะครับ ผมอยากฟังเพลงเนี้ย นี่ โอ้ย เอ้า โอ้ โฆษณาแล้วทุกคน อ๋อ จับผิด แป๊บนึงครับ โอ้ เนี่ยนะครับ โอ้ย ทั่วโป๊ก เดี๋ยวไปดูเลย เดี๋ยวผมก็ต้องนอนเร็วครับ เพราะผมจะต้องนอนอีก เดี๋ยวผมก็ต้องนอนเร็ว เพราะผมต้องนอนอีก ต้องนอนเร็วนะครับ พอดีจะต้องเรียนออนไลน์ อีก 9 โมง เอ้ย 9 โมง เดี๋ยวค่อยดูในตารางก่อน 9 โมงเท่าไหร่เนี่ย โมงครึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงเรียนถึง 10 โมง 1 ชั่วโมง บนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงชะตา ยิ้มมาโบกมือมาทักทาย มองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอ ตา
แค่เพียงเธอ
กายก็คลายหนาว
ก่อนรุ่งเช้า
เช้า
ก่อนหมอกขาวจะลับ
นางลา
แสงดาวเดือนจะส่องเป็นพยานรัก ให้เรานั้นรักกันเนิ่นนานปี แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาว ก่อนรุ่งเช้า ก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลาง แสงตะวันจะส่องเป็น พยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานๆปี
มองบนฟ้ามองสิเธอ ดารามีดวงจันทราเคยส่งยิ้มมาบอกเธอมาทักทาย มองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอ มีดาวอันตราย นี่ผมคือเพิ่งฟังวันนี้ครั้งแรกเลย ผมอาจจะค่อยร้องไม่เพลง คือแบบเร็วเกิน
แค่เพียงเธอข้างกายก็คลายหนาว ก่อนรุ่งเช้า ก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลาง แสงดาวเดือน
นี่ไม่ใช่ไฟแช็กผม
พยานรักให้เรา
อาจจะไฟแช็กนะ อุด ใช่ก็คลายหนาว
ก่อนรุ่งเช้า ก่อนหมอกขาวจะลับเลือนลาง แสงตะวันจะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานๆปี
มองมองมามองบน จะจบแล้วทุกคน เอาตี ปี๊ด เธอข้างกายก็คลายหนาว เชอ ไม่มี EP ไหนครับ เพราะผมมาพักแค่ 1 วัน จะไม่มี EP 2 เพราะผมอยู่ที่นี่แค่ 1 วันเอง
จะส่องเป็นพยานความรักให้เธอกับฉันรักกันนานๆปี
จบแล้ว ถ้างั้นลา บ๊ายบาย คลิปผมอาจจะยังไม่จบ แต่ผมเดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านผมก็ได้ ดูในโทรทัศน์นะ คลิปที่ทุกอย่างที่ผมทำมา ลาก่อนนะ นอนนอน ให้ดูก่อนจะจบ